เจริญพร วันนี้มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ผู้หญิงที่อุ้มท้องให้คนอื่นโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจะได้บุญหรือไม่คะ และคุณแม่ผู้ที่อุ้มท้องให้กับแม่ที่เลี้ยงดูมาใครมีพระคุณมากกว่ากันคะ เจริญพร เรามีเจตนาที่ดีที่จะผ่อนคลายความทุกข์ของเขาให้เขาเองได้มีบุตรสมปรารถนา บุญกุศลตรงนั้นก็มีอยู่ในส่วนหนึ่งนะคุณโยม ส่วนถามว่าแล้วแม่ที่คลอดกับแม่ที่เลี้ยงดูใครบุญมากกว่ากัน จริงๆไม่ค่อยอยากเปรียบเทียบนะคุณโยมเอาเป็นว่าบุญมากทั้งคู่ คุณแม่ที่เลี้ยงดูเรามาก็มีบุญมหาศาลแต่คุณแม่ที่อุ้มท้องและให้กำเนิดอย่าไปคิดว่าคงไม่มีบุญมั้งคงไม่ได้เลี้ยงเลยเนี่ย ไม่ใช่นะคุณโยม มีบุญคุณมหาศาลอีกเหมือนกัน ขนาดที่ว่าถ้าลูกที่คลอดออกมาสุดท้ายมาฆ่าแม่ผู้ให้กำเนิดนะ ถือเป็นอนันตริยกรรมกรรมที่หนักที่สุดเนี่ยพอๆกับฆ่าพระอรหันต์เลย สิ่งนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดมีพระคุณกับเราอย่างมหาศาลถึงแม้จะไม่ได้เลี้ยงดูก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือว่า มีพระคุณต่อลูกทั้งสองท่านละเจริญพร